ลีโอซันหนึ่งหนึ่งอินดี้สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะที่น่ารักในหัวข้อ Random ที่ว่า ใครก็แล้วแต่นะคะที่เพื่อนๆสนใจอยู่นะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว พลัส ได้หมดเลย เอาเป็นว่าเข้ามาดูนะคะลีโอซันในวันนี้นะคะ ใครมีโอกาสเข้ามารับฟังรับชมนะคะ คนคนนั้นที่เพื่อนๆอ่ะแอบปิ๊งหรือว่าแอบรู้สึกว่าเขาคนนั้นแอบชอบคุณหรือเปล่า หรือว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ให้คุณมาดู Random ของเราในวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ไพ่นะคะ เออเป็น Random บอกเพื่อนๆกันนะคะว่าเขาคนนั้นน่ะรู้สึกไงกับเพื่อนๆกันบ้างนะคะ คนที่เพื่อนๆแอบรู้สึกว่าเออคนคนนั้นเขามีใจให้กับคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ Random ในวันนี้นะคะอ่ะมาให้คุณตั้งจิตเป็นสมาธิเดี๋ยวเราจะใช้นะคะ เป็นไพ่ที่ลีโอซันทำขึ้นมาเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับเพื่อนๆหรือเปล่า เราจะเปิดกันทั้งหมดห้าใบนะคะ เป็นไพ่ข้อความที่ลีโอซันทำขึ้นมาเองนะคะ จะยังไงก็แล้วแต่ตรงกับใครไม่ตรงกับใครก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ขออนุญาตถอดหมวกก่อนนะคะ โอเคมา ให้คุณตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีไว้ทุกพระองค์นะคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมนั้น คนที่คุณแอบสนใจนะคะ เขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้าง ไพ่ข้อความนี้นะคะ อาจจะตรงกับเพื่อนๆ หรืออาจจะเป็นเขาเองก็ได้ มาเลยนะคะ เราจะใช้ด้วยกันทั้งหมดห้าข้อความเลยจ้า ใบที่หนึ่งนะคะเพื่อน ช่วงนี้งานยุ่งมากๆ ไม่มีเวลาดูแลเธอ อย่าเพิ่งน้อยใจ อ่ะ มีใครตรงกับข้อความนี้บ้างคะ ช่วงนี้งานยุ่งมากๆ ไม่มีเวลาดูแลเธอ อย่าเพิ่งน้อยใจ แล้วเขาก็ฝากมาบอกว่า อย่าเพิ่งแอบปันใจให้ใครนะนะคะเพื่อนๆ ตรงกับใครบ้างหรือเปล่านะคะ อย่าเพิ่งแอบปันใจให้กับใครนะคะ เขาแอบฝากมาบอกคุณนะคะ อ่ะเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ตรงคุณจะเข้าใจความหมายของข้อความนี้นะคะ อ่ะใบที่สองเลยนะคะ ไปกินบุฟเฟ่กันไหม จริงๆแล้วอยากมองหน้าเธอ เออ ยิ้มน่ารัก มีใครบางคนคนที่คุณกับเขาอาจจะแบบเพิ่งรู้จักกัน หรืออาจจะเพิ่งกลับมาแบบสนใจอะไรก็แล้วแต่ คนคนนั้นอะที่เพื่อนๆคิดว่าเขาชอบคุณหรือเปล่า เขาชวนอยากชวนคุณไปว่าไปกินบุฟเฟ่กันไหมนะคะ จริงๆแล้วอยากมองหน้าเธอ เขาอยากมองหน้าคุณนั่นเอง แล้วก็แอบฝากมาบอกเพื่อนๆว่า ยิ้มน่ารักนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ยิ้มน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่เลโอซันทำขึ้นมานะคะ ต่อกันมานะคะ เราจะเปิดด้วยกันทั้งหมดห้าข้อความกันเลยนะคะ ต่อกันมาที่ใบที่สาม ให้โอกาสอีกครั้งได้ไหม สัญญาจะทำให้ดีกว่าเดิม อ้าว มีใครกลับไป Reunion หรือเปล่าคะกับใครบางคนก็ได้ บางคนคุณอาจจะกลับไปคบกับแฟนเก่า หรือความสัมพันธ์เก่าๆ อะไรที่เกี่ยวข้องกับคนเก่าก็ได้นะคะ จากข้อความในวันนี้นะ ตอนนี้ คือข้อความนี้ค่อนข้างที่จะลิงก์กับ ความสัมพันธ์ที่เคยผ่านมาแล้วก็ได้นะคะ ให้โอกาสอีกครั้งได้ไหม สัญญาจะทำให้ดีกว่าเดิม หรือไม่บางคนคุณกับเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการจบ กับคนเก่าๆ แต่อาจจะเป็นคนใหม่ที่อาจจะมีการงอนกันอยู่บ่อยๆ ครั้งก็ได้ บางทีนะคะไพ่ใบแรกมาเขาบอกว่าช่วงนี้งานยุ่งมากๆ ไม่มีเวลาดูแลเธออย่าเพิ่งน้อยใจ อย่าเพิ่งแอบปันใจนะคะ ก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าบางทีเพื่อนๆไปดีลกับคนใหม่ที่ เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์สถานะที่แบบยังไม่ชัดเจนกันก็ได้นะคะ อาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันเป็นแฟนกันก็ได้ อาจจะเป็นคุยๆกันไปก่อน ดูๆกันไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ บางทีอาจจะมีการแบบ คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจก็ได้หรืออาจจะเป็นเขานะคะ เพราะว่ามันมีคำว่าให้โอกาสนั่นเอง ก็แสดงว่าอาจจะมีการแบบทะเลาะกัน แอบน้อยอกน้อยใจกันอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็มีคำว่าขอโทษจริงๆนะคะเพื่อน มีคำว่าให้โอกาสแล้วก็ขอโทษจริงๆขึ้นมา น่าจะมีการแบบอย่างที่เราบอกไปอ่ะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆ บางทีเพื่อนๆ หรืออาจจะเป็นเขานะคะที่ แอบน้อยใจกันอะไรแบบนี้ได้ อ่ะ ต่อกันมาในใบที่สี่นะคะ โลกสองใบแต่หัวใจมอบเพียงเธอ รักนี้มันเหนื่อยเกินไป บอกมาซะดีๆนะคะว่ามีใครแอบมีโลกสองใบ หรืออาจจะเป็นเขานะคะ คนคนนั้นของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่มีโลกสองใบก็ได้ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้ว มีครอบครัว มีภรรยา มีสามี มีอะไรก็แล้วแต่ บางคนเขามีแฟนแล้วนะคะ ถึงเขาจะไม่ได้แต่งงานกันแต่เขาก็อาจจะมีแฟนแล้ว อ่ะ มีใครเกิดในวันที่สิบบ้างนะคะ มีเลขสิบขึ้นมานะคะ สิบ สิบนะคะ เพื่อที่เราเห็นกันอาจจะเกิดในชาวราศีตุลก็ได้ โรคสองใบนะคะ แต่หัวใจมอบเพียงเธอ รักนี้มันเหนื่อยเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่คนคนนั้นเขาอยากจะบอกเพื่อนๆเองนะคะ อ่ะ ต่อกันมาในใบสุดท้ายห้านะคะ เธอจะเป็นรักครั้งสุดท้ายที่จะดูแลให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อนเขาบอกว่าคุณจะเป็นรักครั้งสุดท้ายที่จะดูแลให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆบอกเลยว่าคุณไม่ได้ไปดีลกับโลกสองสามใบเนี่ยนะ คุณก็ลองดูกันไปก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเขาโอเคนะคะ จากหน้าไพ่ค่อนข้างจะโอเคนะว่าเขารักคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไปเจอโลกสองสามใบนี่คือ เพื่อนๆอาจจะต้องแบบใช้สติดึงตัวเองกลับมานิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นโลกใบที่สอง สาม สี่เนี่ยมันมันไม่มีทางเป็นไปได้นะคะ และอีกอย่างมันก็จะติดกรรมวิบากอะไรว่าไป อ่ะ โอเคมา ต่อกันที่ไพ่ Oracle ในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะทำคลิปกันไปเร็วๆนิดนึงพอดีว่าลีโอซันมีธุระนะคะ มีธุระประจำแหละค่ะเพื่อนไม่ค่อยว่างนะคะ โอเค Cosmic Cycle Tarot นะคะ อ่านถูกหรือเปล่า โอเคมานะคะเพื่อน ให้คุณตั้งจิตเป็นสมาธินะคะว่าคนที่คุณแอบรู้สึกเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณกันบ้างนะคะ อาจจะเป็นคนใหม่คนอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆมองว่ามันเป็น คนคนนั้นอะที่คุณรู้สึกดีด้วยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างให้เพื่อนๆตั้งจิตเป็นสมาธิไปพร้อมกันเลยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายทุกพระองค์นะคะ ช่วยบอกนะคะว่า คนที่เพื่อนๆเข้ามาแอบรับฟังรับชมนะคะ ลีโอซันหนึ่งหนึ่งอินดี้ในวันนี้ คนคนนั้นที่คุณแอบรู้สึกดีอ่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกหน่อยนะคะ มาเลยจ้าใบแรกนะคะเพื่อน มีใครดีลกับคนที่เขาทำพวกเชฟหรือเปล่า อาจจะเกี่ยวกับเชฟ ถ้าไม่เชฟก็อาจจะเปิดแบบบาร์ร้านเบเกอรี่ ทำอะไรก็ได้ค่ะเพื่อน ทำอาหาร ทำขนม เปิดคาเฟ่ รีสอร์ทอะไรได้หมดเลยอ่ะ อันนี้ใบแรกคือ King of Wands ค่ะเพื่อน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มี อายุที่มากกว่าเพื่อนๆเอง อายุที่มากกว่าเพื่อนๆเองก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ รักต่างวัยอะไรที่เกี่ยวกับความแตกต่างในเรื่องของวัยก็ได้นะคะ เป็นถึง King of Wands เนี่ย ต่อให้เขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่มีอายุแล้วนะคะ เราบอกเลยว่าถ้า King มาเนี่ย ถึงจะเป็นคนที่มีอายุแบบยี่สิบสามสิบเลยนะ คนคนนี้จะเป็นคนแบบซูเปอร์นะคะซูเปอร์เก่ง เก่งมาก ต่อให้เขามีอายุยี่สิบห้าก็ได้อะสามสิบเจ็ดอะไรแบบเนี้ย คนคนนี้นะ เราบอกเลยว่าเป็นคนเก่ง ขยัน ทำงานเก่งมากๆ เขาอาจจะเป็นแบบ ถ้าอยู่ในที่ทำงานเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในระดับบนๆก็ได้นะคะ เป็นหัวหน้าเชฟ เป็นอะไรที่มันเก่งอะค่ะเพื่อน บางคนเป็นเจ้าของเองก็ได้ เป็นเจ้าของร้านอาหาร เจ้าของธุรกิจ เจ้าของคาเฟ่ อะไรก็ได้ที่มันเป็น King of Wands นี่คือคุณจะต้องไปสะดุดใจกับความเก่งของเขานะ อาจจะเป็นทีมงานคุณเองแล้วคุณอาจจะไปแอบชอบกันในหัวหน้ากันก็ได้ เราบอกเลยว่าคนคนนี้เก่งขยันอดทนมากๆนะคะ เป็นคนที่อาจจะทำขนมอร่อย อาหารอร่อยอะไรแบบนี้อาจจะเป็นคนที่มีเครื่องแบบ แบบฟอร์มอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนอ่ะอันนี้คือใบแรกนะคะ บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ King of Wands ใบแรกมาเนี่ย คุณ คงไม่แปลกใจหรอกที่คุณจะไปไม่รู้สึกดีกับเขาอะเพราะคนคนนี้เขาเขาดูเท่จริงค่ะ เป็นผู้หญิงผู้ชาย แอล จี ได้หมดเลยให้เพื่อนๆสลับพลังงานกันเอาเอง เป็นคนเก่งมากๆ แล้วก็เป็นคนเจ้ามหาเสน่ห์ เราต้องบอกว่าเป็นคนที่ โคตรมหาเสน่ห์เพราะอะไร King of Wands นะคะเพื่อน เป็นราชาถือไม้นี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ต่อกันมาเลยนะคะ Six of Wands ค่ะเพื่อนค่ะ ใบที่สองนะคะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้นะ เป็นคนที่อาจจะมีคนรู้จักเขาเยอะ เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะ ในที่ทำงานเนี่ย คนคนนี้อาจจะเป็นคนดัง เป็นคนที่โดดเด่น เรารู้สึกว่าใครอยู่กับเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบประทับอกประทับใจ คนคนนี้อาจจะเชื่อในเรื่องของ เรารู้สึกว่ามันมีสีม่วง อ่ะ ขออนุญาตพูดนิดนึง บางคนคุณอาจจะไปดูคนที่เขาเป็นแบบพวก แอล จี บี ที คิว พลัส หรืออาจจะเป็นเพื่อนๆเองที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ สีม่วงคุณค่อนข้างเยอะ คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูด หมอดูยิปซี หรือจะเป็นคุณเองก็ได้นะ แต่ที่ที่เราเห็นเนี่ยเขาน่าจะเชื่อเรื่องของ การเจอของ soul twin flame twin flame soulmate อะไรแบบนี้ได้นะคะเพื่อน คนคนนี้เรารู้สึกว่าเป็นคนที่เฮฮานะคะ ใครอยู่ใกล้นี่คือมีความสุข บางคนเขาอาจจะเป็นพวกคนในเครื่องแบบทหารตำรวจก็ได้ เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ไม่ค่อยบอกคุณก็ได้ บางคนที่อาจจะแบบเป็นคนที่อาจจะเก็บความลับเก่ง คนคนนี้ของเพื่อนๆอ่ะ เป็นคนที่อาจจะมีเรื่องราวอะไรอยู่ในใจเขา แต่เขาอาจจะเป็นคนที่เงียบ ไม่ค่อยอยากบอกใครก็ได้นะคะเพื่อน เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ของเขานะคะ เขารู้สึกยังไง ณ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่บอกต่อกันเลยนะคะ Five of Cups นะคะ เรารู้สึกว่าตอนนี้มีใครทะเลาะกันหรือเปล่า มีห้าถ้วยมานะ อาจจะเป็นเขาหรือคุณ อาจจะเป็นการขัดแย้งกันเองหรืออาจจะเป็นการเข้าอกเข้าใจกันผิดก็ได้ บางคน เออ เรารู้สึกว่ามันมีการเข้าใจกันผิดหรือเปล่าคะ บางทีเพื่อนๆบางคนคุณกับเขาอาจจะนิ่งกันอยู่ก็ได้นะคะ ณ ตอนนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะอึมครึม แต่บอกเลยว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณนะ ถ้าบางคนคุณกับเขาอาจจะมีการนิ่งๆใส่กันเนี่ย คุณอย่าไปคิดว่าเขาไปมีคนอื่นนะคะ คนคนนี้จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ยุ่งในเรื่องของการทำงานก็ได้ ตำแหน่งเขาค่อนข้างจะดีนะคะ เขาจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ คนคนนี้อาจจะมีตำแหน่งที่แบบว่าสูงแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลามาดูแลคุณก็ได้ บางคนไม่อาจจะตอบแชทช้า ซึ่ง Oracle ที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ที่ Leo Sun ทำขึ้นมา เขาก็บอกว่าเขายุ่งนะคะ อย่าเพิ่งไปปันใจให้ใครนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่เขาแอบฝากมาบอกคุณนะคะ มีห้าถ้วยเนี่ย เราบอกเลยว่าณ ณ ตอนนี้เลยนะ เขาแอบคิดถึงคุณหนักมากๆเลยค่ะเพื่อน เขาแอบมองโลกรูปคุณผ่านโซเชียลออนไลน์นะคะ คนที่เพื่อนๆแบบรู้สึกว่า เอ้ย เขาจะรู้สึกอะไรกับคุณอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะมีเรื่องเรื่องราว ในเรื่องของความรักของเขาในความ คือเรารู้สึกว่าเขามีปมในใจของเขาเหมือนกันนะคะเพื่อน คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ เออ เรารู้สึกว่าเขาอาจจะมีสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีในอดีต ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ ห้าถ้วยนะคะเพื่อนๆ บางคนเขาอาจจะเพิ่งจบกับคนรักเก่าแฟนเก่า หรืออาจจะเพิ่งแบบทะเลาะกับแฟนเขามา หรือบางคนคุณมีโลกสองใบอะไรเงี้ย คน คนคนนี้อาจจะมีปัญหาทะเลาะกับแฟนของเขาก็ได้ ภรรยาเขา สามีเขาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณแน่นอนเขาต้องรู้สึกดีกับคุณมากๆ แต่ถ้าบางคนคุณกับเขามีการแบบอย่างที่เราบอกไปอะทะเลาะกันงอนกันอะไรแบบนี้ คนคนนี้แอบส่องคุณตลอดนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ เอารูปของคุณมาแอบส่องนะคะเพื่อน คุณได้เจ็ดดาบนะคะเพื่อน ณ ตอนนี้มีใครตั้งกำแพงใส่กันหรือเปล่านะคะ เรารู้สึกว่าณตอนนี้เลยอะ มันมีเรื่องคล้ายๆกับว่าเรื่องไม่ค่อยจะถูก ถูกอกถูกใจกันบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยไว้ใจกับคนคนนี้ก็ได้ คุณอาจจะแอบคิดว่าคนคนนี้ไปปันใจให้คนอื่นหรือเปล่าบางทีเขานิ่งๆใส่คุณนะคะเพื่อนคุณก็เลยแบบแอบส่องแอบมองเขาอยู่ตลอดไม่ใช่ว่าคุณแอบส่องคนเดียวนะคะถ้าต่างคนต่างเงียบไปเราบอกเลยว่าคุณส่องเขาส่องต่างคนต่างส่องนะคะเพื่อนต่างคนต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันคุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะแอบส่องนะคะเข้าไปที่ ประตูหน้าต่างนะคะ ต่างคนต่างแอบส่องแอบมองกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะเพื่อนไม่ค่อยไว้ใจกันเองนะคะเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังเพิ่งรู้จักกันอ่ะอาจจะมีแบบ สถานะแค่คนคุยอะค่ะเพื่อนคุณก็อาจจะคิดว่าเขาอาจจะมี การแอบคุยกับใครหรือเปล่าเพื่อนๆก็แอบไปแอบส่องเขานะคะเพื่อนประมาณนี้นะ คุณได้นะคะเพื่อน อัศวิน ไม้ ทำไมเรารู้สึกว่า เปิดไพ่ขึ้นมานะคะคนที่ เพื่อนๆรู้สึกว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมเนี่ย อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะเพื่อนๆบางทีเพื่อนๆที่เข้าแอบเข้ามาดูเราเนี่ยคุณอาจจะมีคนที่คุณคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ มีทั้ง King of Wands แล้วก็มีทั้งอัศวิน of Wands เนี่ยอย่าบอกนะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มาก คุณน่าจะมีแต่คนมาแอบสนใจคุณและรวมถึงคุณอาจจะไปแอบตกหลุมรักใครหลายๆคนได้นะคะมีสถานะแบบคนที่มีความแตกต่างในเรื่องของวัยหนึ่งคนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเพื่อนๆ ต่างเป็นคนแบบชาวธาตุธาตุ เอ่อธาตุไฟสูงนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะเป็น King of Wands กับ อัศวินถือไม้เนี่ยเราบอกเลยว่าเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์นะคะ บางคนที่เราบอกไปนะคะเป็นคนที่เกิดในชาวราศีธาตุไฟสูงนะคะเมษสิงห์ธนูนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเคมีเขามันถูกโฉลกคุณ ตรงใจคุณนะคะเป็นคนที่ขยันทำงานนะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะแต่งตัวเก่งบางคนคุณอาจจะไปเจอกับเด็กที่เป็นแบบผู้หญิงผู้ชาย แอล จี ได้หมดที่เป็นสไตล์แบบ nerd nerd เขาเรียกอะไรอะ อินดี้สาย cool สาย chill สายชิคสายอะไรได้หมดอะ สายแบบเด็กบอร์ดอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะเพื่อนอ่ะต่อกันมานะคะ The Sun มานะคะเพื่อนมีใครเกิดในวันที่สิบเก้าไหมคะ หรืออาจจะเป็นเขานะคะมีตัวเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเกี่ยวข้องแล้วก็มีเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะเพื่อที่เราบอกไปนะอาจจะเกิดในชาว เอ่อ ราศีตุลนะคะหรืออาจจะเกิดในวันที่สิบอาจจะมีเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเกี่ยวข้องกับเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะเพื่อน คนคนนี้อาจจะเกิดในชาวราศีสิงห์หรือจะเป็นตัวคุณเองนะคะที่เกิดในชาวราศีสิงห์นะคะภาพนี้นะคะ The Sun เด่น มีใครชอบถ่ายรูปหรือเปล่าคะคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาอาจจะเป็นช่างภาพก็ได้ในบางคนนะหรืออาจจะเป็นคุณเอง เป็นช่างภาพซะเองหรืออาจจะเป็นคนชอบถ่ายรูปนะคะเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนๆเองนะคะที่อาจจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะเพื่อนเป็นคนที่ชอบแบบ เกี่ยวกับการไปถ่ายรูปตามแหล่งธรรมชาติบางคนนะคะอาจจะเป็นเพื่อนๆเอง เป็นคนที่ชอบไปท่องเที่ยวตามทุ่งทานตะวันแล้วก็ไปถ่ายรูปอะไรของคุณนะคะ เรารู้สึกว่าเขามองคุณแล้วมันมีความสุขนะคะ คนที่คุณรู้สึกเออชอบเนี่ย เราบอกเลยว่า เขาอะรู้สึกว่าคุณคือคนที่แบบมีมีแต่ energy ที่แบบมันสดใสค่ะ ถึงแม้เพื่อนๆบอกว่าคุณเกิดในปี หนึ่งเก้า ก็ได้อะบางคนคุณเกิดในปีพศหนึ่งเก้านะ อายุของคุณเนี่ยเราบอกเลยนะ บางคนคุณอาจจะมี สิบเก้า ก็ได้อะบางคนน้องๆเข้ามาดูคุณอาจจะมีอายุ สิบเก้า คุณจะมีอายุ สิบเก้า หรือคุณจะเกิดในปีพศหนึ่งเก้า ก็แล้วแต่นะ เราบอกเลยว่าคนเหล่านี้เขามองว่าคุณเป็น energy ที่มันเด็กเด็กนะคะเพื่อน เรามองเห็นทุ่งทานตะวันเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีความแบบกระตือรือร้น แล้วก็มีไฟในการทำงานขยันอดทน และที่สำคัญคุณมีเสน่ห์ เสน่ห์ในเรื่องของความร้อนแรงค่ะเพื่อนๆมันเป็นเสน่ห์แบบ คุณจะดูไม่แก่ค่ะเพื่อนคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่คุณจะดูอ่อนเยาว์แล้วก็จะลุกแบบซุกซน ดูเป็นแบบเด็กที่มันแบบอะไรดีอะต่อให้คุณเกิดในปีพศหนึ่งเก้านะคะ หรืออาจจะเกิดในปีพศหนึ่งศูนย์ที่เราบอกไปก็ได้ คุณจะมีอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่คนที่เขามองคุณเข้ามา คุณคุณดูแบบ คุณดูอ่อนเยาว์ค่ะ อายุของคุณมันไม่ได้แบบทำให้คุณรู้สึกแบบ อะไรเดียคุณจะดูน่ารักอ่อนโยนแล้วก็มีความสดใสร่าเริง คือคนคนนี้เขาชอบคุณมากนะคะ เราบอกเลยนะ คุณจะมีอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่คนที่คุณไปแอบปิ๊งปังเนี่ยเขาแอบชอบคุณนะคะเพื่อน เหมือนคุณไปสร้างความแบบ ความสุขให้กับเขาอ่ะเขาแค่มามองคุณผ่านโลกโซเชียลอะไรที่คุณเล่นนะเขาก็มีความสุขนะคะเพื่อน คุณน่าจะเป็นคนสายแบบสายติสสายอินดี้ก็ได้แต่บางคนคุณชอบถ่ายภาพหรือเปล่านะคะเพื่อนอ่ะต่อกันมานะคะ Page of Cups นะคะเพื่อน อาจจะเป็นเรื่องของรักต่างวัยสูง แล้วก็อาจจะมีคนที่เขาเป็นเด็กกว่าคุณก็แอบชอบคุณนะคะเพื่อนๆเราบอกเลยนะว่า Random ในวันนี้เพื่อนๆเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์นะคะ คุณก็อาจจะเกิดในชาวธาตุไฟเช่นกันนะคะ เราบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ดูแบบ ดูมีไฟอะค่ะ อยู่ด้วยแล้วมันมี passion นะคะ เพื่อนเราบอกเลยนะ passion ไม่ธรรมดานะคะ คุณจะมีอายุที่แบบว่าโตแบบสี่ห้าหกสิบแล้ว แต่คนที่เขาแอบรู้สึกดีกับคุณเนี่ย หรือว่าคนที่คุณเข้ามาดูว่าเขาเขารู้สึกไงกับคุณอ่ะเขามองว่าคุณเป็นแบบ energy มันแบบเหมือน hyper นิดนึงอะค่ะเพื่อนเป็นคนที่แบบ ดูไม่ไม่ไม่เหมือนแบบอายุจริงของคุณน่ะ คุณคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เขามองเข้ามาเขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เพื่อนร้อนแรงด้วยนะคะ มีเด็กมาแอบชอบเพื่อนๆ มีคนที่เขาแบบอายุแก่กว่าคุณมาชอบเพื่อน แล้วก็อาจจะมีคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณมาแอบชอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ เราบอกเลยว่า คนที่เป็นเด็กกว่าคุณนะคะ อาจจะเกิดในชาวธาตุน้ำได้ กรกฎพิจิกมีนถ้าเป็น Page of Cups นะคะ อาจจะมีแต่คนมาแอบรุมล้อมชอบเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมในวันนี้นะคะ เราบอกเลยว่า คุณคุณน่าจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มีแต่คนชอบคุณเยอะนะคะ เพื่อนอ่ะต่อกันเลยนะคะ Three of Wands นะจ๊ะคนเหล่านี้เขา จริง ๆ แล้วเขามองคุณผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ไกลนะคะเพื่อนไกลถึงแบบบางทีต่างอำเภอต่างเขตต่าง จังหวัดต่างต่างบางคนถึงไกลถึงต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาแอบส่องคุณตลอดเวลานะคะ คนเหล่านี้ เราบอกเลยว่าเป็นชาวส่องผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ แอบส่องคุณแล้วก็ใจเขาเนี่ยเราบอกเลยว่าอยากจะเจอหน้าคุณมากนะคะ ซึ่งไพ่ที่ลีโอซันทำขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เขาอยากจะชวนคุณไปคะเอ่ออะไรนะ ไปกินบุฟเฟ่ใช่ไหมคะเพื่อนๆ นั่นแหละ จริงๆแล้วเขาอยากมองหน้าคุณเขาชอบหน้าคุณแน่ๆเลยอะ่ะ คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แอล จี นะคะ เราบอกเลยว่าเขาแอบเหมือนสนใจคุณมากนะคะ เอาจริงๆอ่ะเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณมากนะคะ เพื่อนเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ เพราะว่าเป็นไพ่เด็กคนนี้เห็นไหมคะ เขาอยากจะเดินทางมาเจอคุณมากๆเลย แสดงว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่น่าแบบน่าดึงดูดสำหรับเขามากๆนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณแน่ละค่ะเพื่อน ยังมี Page of Pentacles มาอีกนะคะ คนที่เขาแอบสนใจคุณนี่เรารู้สึกว่ามันมีเยอะมากค่ะเพื่อน เป็นทั้ง King เป็นทั้งอัศวินนะคะ แล้วก็เป็น Page Page ถึงสองใบค่ะ เป็นเพจถือถ้วยแล้วก็เพจถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินก็มานะคะ มิถุนตุลกุมเราบอกเลยนะ คนที่เขามีอายุที่เด็กกว่าคุณอาจจะเกิดในชาวราศีมิถุนตุลกุมนะคะ เพื่อนๆ เขาก็แอบรู้สึกดีกับคุณอะ เขาน่าจะมองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ เราบอกเลยนะว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลา บางทีคุณน่าจะเป็นคนชอบสีเขียว เป็นคนจิตใจดีอะค่ะเพื่อนๆสิ่งที่เขามองคุณเข้ามา คุณเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้งในที่นี้ของคุณมันไม่จำเป็นต้องแพงนะคะเพื่อน แต่คุณมีมีไลฟ์สไตล์ก็คือคุณมีความสุขกับการที่คุณอยู่คนเดียว แล้วคุณก็ไปเที่ยวอะไรของคุณก็ได้ในบางคนเขามองว่าคุณมีเสน่ห์นะคะเพื่อน เที่ยวคนเดียวก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีบางคนคุณอั้นน่าจะเป็นคนแบบสาย green นะคะ สายที่แบบชอบอะไรที่แบบ ธรรมชาติ มีความสุขฟินอยู่กับตัวเองอะไรของคุณอะไรแบบนี้นะ อ่ะใบต่อมา Queen of Wands นะคะเพื่อน เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ บางทีเพื่อนๆอ่ะ คุณจะทำหน้าที่สายงานอะไรก็ได้ บางคนคุณเกี่ยวกับสถาปนิกนะคะ interior อะไรก็ได้หมดเลย บางคนคุณเกี่ยวกับอะไรอะ consult อะไรที่เกี่ยวกับอะไรอะ มันจะมีเครื่องแบบนะคะเพื่อนๆบางทีคุณอาจจะเป็นพวกสถาปัตย์ที่เข้ามารับฟังรับชมเรา คุณอาจจะมีสายแบบ อะไรที่เกี่ยวกับสาย art art ก็ได้ บางคนคุณชอบชอบทำงานที่เกี่ยวกับ เราไม่รู้นะคะ มันเป็นงานที่เกี่ยวกับพวก โยธาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เพื่อนมันมีหมวกนะคะ เพื่อนบางคนคุณอาจจะต้องมีมีชุด มีแบบมีฟอร์มในการทำงานทำการอะไรของคุณนะคะ เพื่อน อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูใต้สำรับนิดนึงถ้าถามว่าเขารู้สึกไงคุณ เราบอกเลยว่าเขาสนใจคุณมากนะคะ เพื่อนเขาสนใจคุณมากในตัวคุณนะคะ เพราะคุณมี passion ที่ทำให้เขาดึงดูดคุณมากค่ะ ใต้สำรับนิดนึงว้ายเพื่อนๆคะ ใต้สำรับคุณได้ Two of Cups ค่ะ โอ้ตกใจแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าคุณคือ soul ของเขา เขารู้สึกว่าคุณคือ Two of Cups ไม่ธรรมดานะคะเพื่อน ที่สำคัญคุณได้ใต้สำรับด้วยนะคะ ใต้สำรับนี่เป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราไม่ได้โกหกนะคะเพื่อน ใต้สำรับนี่คือไพ่ที่เป็นไคลแม็กซ์นะคะเพื่อน Two of Cups ก็คือ เขารู้สึกว่าคุณคือเป็นคู่อะค่ะเพื่อน เป็นคู่ twin flame เป็นคู่ที่คืออาจจะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายนะคะทำให้คุณกับเขาต้องรู้จักกันมาเจอกัน เราไม่รู้ว่าคุณ คุณเจอกันยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ค่ะเพื่อน บางคนคุณอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ก็ได้นะคะ อันนี้คือบางคนนะคะ เพราะว่าเราเห็นผู้หญิงสองคนเลย ผู้หญิงสองคนบางทีคุณอาจจะเป็นพวกอะไรก็แล้วแต่ค่ะเพื่อน อ่ะ บนสำรับนิดหนึ่ง เขารักคุณมาก มากไปจนถึงแบบจิตวิญญาณนะคะเพื่อน ว้ายเพื่อนๆค่ะ คุณได้ Wheel of Fortune โอ้โห อึ้งแป๊บหนึ่ง อันนี้คือเราไม่เมคไพ่นะคะ ช่องของ Leo Sun จะไม่เมคไพ่นะคะ เราใช้สมาธิในการเปิดนะคะเพื่อน เอา เอาเป็นว่าใต้สำรับคุณได้ Two of Cups นะคะ เป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์พอแรงอยู่แล้วนะคะเพื่อน เราเพิ่งพูดไปไม่ทันจะขาดคำว่า เขาเชื่อในเรื่องของแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดี วาย ประทานให้คุณกับเขาเจอกันนะคะ ไพ่บนสำรับนะคะ คุณได้ Wheel of Fortune นะคะเพื่อนๆค่ะ เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าคุณคือ อาจจะเป็นคนที่ตามกันมาในอดีตชาตินะคะ เป็นเหมือนแบบพรหมลิขิตให้คุณกับเขาต้องมาเจอกัน แต่เราไม่แน่ใจนะคะ เพื่อนๆบางคนคุณอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส แต่บางคนคุณอาจจะเป็นโรคใบที่สองที่สามที่สี่ก็ได้ ขออนุญาตพูด แต่บางคนถ้าคุณบอกคุณไม่ใช่เป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าเขารักคุณนะคะเพื่อน Wheel of Fortune มาที่สำคัญมีเลขหนึ่งศูนย์เด่นนะคะ ที่เราเพิ่งพูดไปในต้นสำรับต้นคลิปเลย อาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวราศีตุลก็ได้ มีเลขสิบสัมพันธ์นะคะ อ่ะ ไพ่ใบสุดท้ายก่อนที่จะปิดในวันนี้นะคะ ขออนุญาตเลือกนะคะ ส่งจิตส่งใจมาเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตหลับตาเลือกนะคะ อ่ามาเลยค่ะ เขารู้สึกไงคุณคะ King of Cup จ้า ไม่ต้องถามนะคะ King of Cup มาเขารักคุณนะคะ เขารักคุณมาก เราบอกเลยว่า King เนี่ยขออนุญาตแยกเป็นรักต่างวัยนะคะ รักต่างวัยก็ได้ คนเหล่านี้เขารักคุณ ถ้าคุณไปดีลกับคนที่เขาเป็น King อ่ะ เป็นรักต่างวัยแล้วที่สำคัญเขามีโลกใบที่สองสามสี่เขารักคุณนะคะเพื่อน แต่ถ้าความรักที่มันไม่ถูกไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เป็นพี่เป็นน้องกันไปดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องติดกรรมกันนะคะ เพราะว่าไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ คนเราจะไม่มีการผูกเจอกัน เออ ยังไงดีล่ะ คนเราถ้าเกิดว่า เคยเจอกันมาก่อน แล้วก็สร้างกรรมร่วมกันมา ยังไงชาตินี้ก็ต้องเจอค่ะเพื่อน ก็จะประมาณนี้เขารักคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดู Random กันในวันนี้สำหรับวันนี้ฝนจะตกแล้วนะคะ take care ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ระวังป่วยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ